ยา ธอธงเล่นท่ายากซะแล้วครับผม โอ้ยมัน มันหลบหลุมนี่ มันหลบหลุมใหญ่ๆสองหลุมอ่ะ อุ้ยล้อหน้าจมหายไปเลยอ่ะ ยิ่งไม่มีดินแห้งอยู่เลย อาจารย์ชูต้องดันตูดนะครับ แหมธงเลย เหมือนผมลงตอนนั้นเลยอ่ะผมนี่เป๋ไปเลย เนี่ยรอยที่ผมลงตอนนั้นนี่ยังอยู่อยู่เลยนี่ นี่ครับ นี่รอยผมลงนะเนี่ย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  อาจารย์ชูช่วยดันผมขึ้น โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา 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 โอ้ โอ้ทำไมเหมือนมันไม่มีแรงเลยเออ พอพอพอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อู้ ไอ้ทองเอ็งเหนื่อยเหรอ เอ็งเอ็งเลียนแบบพี่วันนั้นเนี่ยนี่ เนี่ยรอยผมลงเนี่ยวันนั้นเนี่ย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 เที่ยวก่อนเนี่ย มันลงไปเองอ่ะ วันนั้นวิ่งตามตูดไอ้ธงมาเห็นไอ้ธงมาเงี้ยพอผมมาปุ๊บจมเลย สองหลุมที่ผมว่าแหละ เนี่ยหลุมใหญ่ๆตรงเนี้ยสองหลุมอ่ะ โอ้ ฝั่งนี้ ธงขึ้นรถยัง คนไม่อยู่บนรถ ลงไปข้างล่างเมื่อกี้ อ่ะ เอาเอาเอา เอา โอ้ ปะโถ เอาจนตูดยกเลย เอ้ย โอ้ งานนี้ โอ้อะไรเนี่ย อัดเต็มตูดเลยตรง <laughs> อัดเต็มตูดเลย ไอ้ธงเองเนี่ย ชอบ ขี้เรี่ยราดไปตามทางนั่นเองเนี่ย
เอ๊ะเวลาผมติดตามก็
<laughs> ธงมันขี้เรี่ยราดไปตามทางครับ โอ้ ไอ้ยัดไว้ทำไม
เนี่ยมันไม่ขาดอ่ะดีแล้วมันไม่ขาด
<laughs> ไม่ขาดหรอก อู้
อ๋อน้องแก้วมีเป็นนี่
มันไอ้นี่ฝาท้ายมันหัก ฝาท้ายมันงอไง
วันนี้ก็ดำน้ำเนาะเราก็ไม่กล้าเสี่ยงเนาะไปลงเกินพื้นเกินเนาะ
อุ้ย ไม่แล้วอย่างนี้มันจะอยู่ไหมเนี่ย
หาตรงไหนยาก
ธง ธงบอกจมที่บ่อมันง่ายไป อันนั้นไปยกน้ำอะไรกลางถนนแล้วนั่นน่ะ
เอาปูมาใส่ไหม ปูมาใส่ไหม ปูอ่ะ
เดินไปตักเลยบ่ เฮ้ยหล่นเองเว้ยหล่นเองเว้ย <laughs> แรงสั่นสะเทือน เฮ้ยเอาเอาเท้าเหยียแย่ดิธง เท้าดันดันดิ
โอ้ เราจะกินเราให้ทีมงานมา
เอ้ยแน่นกว่าเดิมอีก <laughs> เอ๊บเอ๊บเอ้ยจะจะ เอ้ นี่ครับ ช็อตเด็ดทอธงครับ ธงมัน เอาไงเอาดินแห้งคูสาบ่ ธงถอยไปใส่บ่ เอารถเข้าไปใส่ก็ได้คันหนึ่งแล้วก็มาที เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ต้อมมันจอดได้มั้งธงเอาออกไปก่อน เดี๋ยวนนท์เข้ามาก่อน
งานนี้ทำไง
<laughs> ฮะเททิ้งแหละนี่หาที่เทแถวๆนี้แหละ ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ ยุบหมดแล้วครับแถวนี้ เดี๋ยวต้องไปเอาดินแห้งเดี๋ยวให้นนท์ไปใส่ดินแห้งเดี๋ยวบอกนนท์ก่อน โอ้ย นนท์ นนท์ อ้าวคนไปไหนวะเนี่ยเอา ไปใส่ดินแห้งก่อนลูกเอาเอาไปใส่ดินแห้งกับพี่ชู เอามาเทนี้ก่อน อ่ะมาดูทอธงต้องเทออกครับยกเลย นั่นแหละดำลงนั่นแหละ <laughs> ไม่ออก เฮ้ยไม่ลงเลย เบาเบาเบา ถอยถอยโยกโยก เบา กำลังลงกำลังลงอีกทีหนึ่ง ถอยอีก โอเค โอ้ลงแล้วลงแล้ว เออ อ่ะลงลงลง ลงเลย มาดูเลยติดเยอะไหม อย่างนี้ต้องซื้อจอบติดรถไว้สักอันหนึ่งครับ มันไม่ตกอ่ะมันดินมันเหนียวมันดูดเลย ดูดอยู่เลยอ่ะ ต้องซื้อจอบไว้สักอันหนึ่ง เวลายกดัมนี่ทำไมมัน ผ้ามันลากเยอะจังวะ เนาะ เอาแล้วธงเอาแล้วเอาไอ้เจ้าไอ้เจ้า <laughs> เอ้ยต้องถีบผ้าต้องถีบถีบผ้าข้างในดิเตะเตะผ้าดิ เออเอาเอา เออ ขนาด ขนาดติดผ้าใบยังอยู่อ่ะเอาดิ <laughs> เอายกเลยเอาเอาดำลงเลยแล้วมันให้มันเชิดก่อน มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดทอทงเลยครับ อ่ะ เออมีไม้ไหม ไม้ไม้ไม้นี่นี่นี่ เอาไม้ แย่ๆหน่อยมันก็หลุดแล้ว มันติดตรงตะขอหูลากเฉยๆ โอ้ยมีไม้ไหนแข็งเลยวะ เหนื่อยแล้วโอ้นี่เด็กไม้ไผ่เออเนี่ย โน่นน่ะของพี่มองไว้ดูดิ นี่ตักไว้สี่เอากลับสอง เออตอนนี้ห้าโมงแล้วครับก็ต้องจอดแล้วล่ะ ห้าโมงแล้ว ดูว่าติดเยอะไม่เยอะครับนี่ โอ้ยตายตายตาย พี่น้องเอ้ย <laughs> ไป ไปสี่บุกกีกลับมาสองครับ โอ้ยตายแล้ว งานนี้ กลับมาเต็มรถเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาดินแห้งมาปูครับ ดินแห้งมาปู เอาเจ้านนท์เอาดินมาแล้วครับเดี๋ยวจันชู ชูเอายังไงจันชู ได้ไม้ไปแค่ฟันแล้วจันชูอะ หาไม้แค่ฟันแล้วครับตึ๊ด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 เอ้ยเชอะเชอะเชอะ <laughs> ชิดฝั่งนี้ชิดฝั่งนี้ พอพอพอยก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 พอพอยก พอแล้วยกเลยยกเลยถอยนะถอยหนึ่งถอยหนึ่ง รถไถบอกถอยหน่อย รถไถบอกถอยนิดนึง เบาเด้อระวังเด้อ ระวังยุบระวังยุบ พอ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  ยกเลย <laughs> เสียงเสียงดำอะนะ ดำหิวจระบีแล้ว ฮะ
มันเตือนไงว่าเรากำลังยกดัมอยู่
เหรอ
ครับ
<laughs>
ระบบ ถ้าไม่มีเดี๋ยวคนออกมา
อ่ะเอาลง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 อันตราย พื้นมันยุบพื้นมันยุบ ดำลงเร็วดีมากเลย เมื่อกี้ถามเถ้าแก่บอกอ้าวไหนบอกซื้อฟอร์ด <laughs> เถ้าแก่บอกยังไม่ไปเอาครับ เจอท่ายากทอทงเข้าไปถึงกับต้องปูทางใหม่อ่ะ ต้องชิดๆมาฝั่งนี้หน่อยแล้วครับต้องวิ่งเบียดเบียดมาฝั่งนี้หน่อย ไปฝั่งนู้นเยอะไม่ไหวครับ ออก ออกซ้ายเยอะไม่ได้ครับออกซ้ายเยอะอันตราย ต้องวิ่งขวา วิ่งชิดฝั่งขวาหน่อยนึง ขาออกนะขาออก <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ก็ จอคิวจอคิว น่าจะได้ตัวนี้หินตัวเนี้ยหินคุกเนี้ยไปปู สักหน่อยหนึ่ง ไปโน่นไป ของผมนี่ตักใส่สองบุกยีก็เต็มแล้วครับ <laughs> อยู่บนรถเต็มเลยอะดินอะ โอ้ รถอ้อยมารถอ้อยมาแล้ว ดูครับรถอ้อยมาแล้วรถอ้อยมาแล้ว เดี๋ยวต้อง ไอ้นี่ก่อน เอารถเข้าไปก่อน โอ้ข้างนอกหนาวมากครับ หนาวมากเลย อุ้ย อากาศข้างนอกมันเย็นอย่างนี้เนี่ย นี่เฉพาะดินอยู่บนรถผมนี่ก็ <laughs> สองตักได้อะ เราต้องต่อคิวใส่ดินกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปครับ